ของที่เก็บหลังรถไหม
คุณนุกครับคุณนัดไว้กี่โมงครับ
ครับ อ่า
คุณนัดไว้กี่โมงครับ
เที่ยงครึ่ง
ทำไมคุณมาสาย
เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมมติว่ามีสาระ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้
เอาเหรอ
สมมติว่ามีสาระนะครับ คือสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะวงการ e-sport เนี่ยทำอะไรกันบ้าง แล้วก็เบื้องหลังมีหน้าตาเป็นแบบไหน วันนี้เรียกได้ว่าแบบได้ความแบบ appreciate <laughs> ไม่ใช่ความ appreciate ความแบบอนุโมท
อนุเคราะห์
อนุเคราะห์จากพี่บอส CPTT ของเราให้มาเยี่ยมชมสลัมแห่งหนึ่งในที่นี้นะครับผมนั่นก็คือ Vector Studio นะครับ หรือว่า Vector Production นั่นเองนะครับ ก็จริงๆ ตอนเนี้ยเปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละสำหรับ Vector Production นะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในชมรมเราที่เรียกได้ว่ามีความก้าวหน้ามากในวงการ e-sport เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันว่า Vector Production เนี่ยมีอะไรกันบ้างข้างใน แล้วก็วันนี้ฮะเราจัดการแข่งขัน ESL Wild Rift ด้วยนะก็เป็นรอบชิงแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยเราจะพาเข้าไปดูกันว่าพี่อั๋นหรือว่าพี่ๆในชมรมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะเฮ้ยพี่ต้องแนะนำตัวเองป่าวะ
ไม่ต้องแล้วมั้ง
เออจังหวะนี้แม่งตัดคัดแล้วก็แบบไอ้เหี้ยกูชื่อนุก <laughs> โอเค เข้ามา สวัสดีครับ ที่นี่เป็นไงครับพี่ ดี ดี ขอผมเข้าไปดูสลัมหน่อยได้ไหม ไม่ อ่ะกลับ เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ ก็ตอนเนี้ยเข้ามาในสตูหรือว่าสลัมของพี่บอลแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ดูสภาพภายในสักเท่าไหร่ แต่ว่าอะในเมื่อมันเป็นความเป็นจริงอะเนาะเราก็ต้องให้ดูกันหน่อยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง เริ่มมาที่โซนแรกของเราเลยเนี่ยโซนแรกเราเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นโซนทำงานแหละ
5 4 3 2 ไป
โซนทำงานแหละ โซนทำงานแหละ ให้ดูกันเนี่ยทำงานจริง ๆ ไอตัวเนี้ยไม่เกี่ยว <laughs> ตัวนี้ไม่เกี่ยว ไอตัวเนี้ยไม่เกี่ยว แต่ตัวที่เกี่ยวสองตัวนี้นะ จริงๆอ่ะตัวเมื่อกี้ก็เกี่ยวนะครับผมเป็นตัว observer นะสองตัว แต่ว่าตัวเนี้ยหลักๆเลยมันจะเป็น switcher อธิบายหน่อยว่า switcher เนี่ยทำอะไรบ้าง
Switcher ก็มีหน้าที่คอยสลับ scene หรือสลับจอเข้าไป output ต่างๆครับ แล้วก็ควบคุมเสียงเนี่ยครับ
อืม อ๋อ โอเค
นี่ครับอันอย่างนี้ก็มี3 scene นะครับ ก็คือ
อ่า
waiting
อืม
แล้วก็ caster
อ่า
แล้วก็ in game นะครับผม
in game โอเคซึ่งสังเกตดูดีๆนะ
ครับ
ในหน้าจอตรงเนี้ยจะใช้โปรแกรมที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางพอสมควรนะครับผม แต่ไม่ใช่ว่าเพาะยากใช่ไหม ใช้ยากไหม
ก็นิดนึงอะครับ
นิดนึงใช่ไหมแต่ว่าถ้าใช้นานๆเราก็เป็น
ใช่ครับผม
ใช่ประมาณนี้สำหรับตัวของ Switcher หรือว่าที่ทำ production นะครับผมต่อมาอีกเครื่องนึงก็เป็นถือว่าเบื้องหลังเหมือนกัน จริงๆอ่ะมันควรจะเป็น observer หรือว่า ดูนะครับผมแต่จริงๆเจ้านี่มันเล่นเกมอยู่ทำอะไรเอาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ Observer หน่อยว่าจริงๆแล้วตัว Observer ต้องทำอะไร
ก็ Observer เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ในเกม
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
เราก็จะคอยแบบจับจออะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อจับจอแล้วจับอย่างอื่นได้ไหมครับ
ก็จับตาดูดี
ใช่จับตา teamfight หรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเกมที่มันเกิดขึ้น
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมหลักๆก็คือเราจะมีหลายเกมในการทำก็พื้นฐานก็จะมี FPS MOBA แต่วันนี้เราทำของ ESL ที่เป็น Wild Rift แต่ว่าก็อย่างที่เห็น <laughs> Wild Rift จริงๆ <laughs> Wild Rift จริงๆนะอันนี้ก็คือคร่าวๆกับการทำหลังบ้านนะครับผมซึ่งยังมีอีกส่วนหนึ่งที่สตูพี่บอสเขามีอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อนะครับ อุ้ยเฮีย เดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อนะครับ อุ้ยเฮีย
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว
กูเกือบแล้วโอเค
อย่าตัดนะอย่าตัดใช้นะอย่าใช้นะ
ใช่ แต่ไม่ได้ถ่ายเท้าไว้ของพี่เนี่ยนะ
โอเคครับจริงๆอ่ะชั้นแรกอ่ะนอกจากจะมี3ตัวนั้นแล้วก็ยังมีอีก2แถวนะที่ว่าเป็นการทำงานเบื้องหลังแต่ต้องอุบเอาไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ๆเขาทำงานอื่นๆด้วยแต่ที่เราใช้เนี่ยมีแค่ ESL งานเดียวซึ่ง3เครื่องก็พอแล้วจริงๆอ่ะเครื่องเดียวก็พอนะแต่ว่าก็มาสตูพี่บอสทันทีเราต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าหน่อยอ่ะตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงแต่เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง caster กันนะครับผมก็เดินขึ้นมาชั้น2ของสตูพี่บอสนะแต่สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็น caster อันนี้อาจจะเป็นห้องในฝันของน้องๆเลยก็ว่าได้ ห้องนี้นะครับเปิดมาเจอ ห้องน้ำ <laughs> เปิดห้องนี้นะครับผมโอเคอันเนี้ยจะเป็นห้องที่เรียกได้ว่าเป็น caster นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปก่อนเลย จริงๆห้องตรงเนี้ยจะเป็น caster นะครับผมโซนที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นโซนที่นั่งของ caster ซึ่งจะมีเก้าอี้แล้วก็มีโต๊ะแต่อย่างที่เห็นกันว่าเราจะมี green screen ด้วยสำหรับ สำหรับสตูดิโอใหญ่ๆระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งพี่บอสเขาก็ลงทุนกับ green screen นี้เหมือนกันนะครับผมใช้ทำลาย green screen green screen เนี่ยเอาไว้เคลียร์ของด้านหลังหรือว่าเคลียร์เอฟเฟกต์ด้านหลังเผื่อบางงานต้องการที่จะแบบว่าเอ้ยถ้าให้เห็นภาพนะครับผมก็คือด้านหลังเนี่ยสามารถเอาไปใส่ background ได้สามารถเอาไปใส่อะไรได้นะครับผมสำหรับโต๊ะ caster และแน่นอนอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆสำหรับ caster นั่นก็คือหูฟังนะครับผมและนอกจากนี้นะครับกล้อง pan ไปด้านซ้ายและด้านขวานิดนึงนะเราจะเห็นไฟทั้งหมด2ดวงนะครับผมก็ดวงแรกอยู่ทางซ้ายแล้วก็ดวงที่2จะอยู่ทางด้านขวานะสำหรับสตูดิโอนี้นะครับผมก็ช่วยในการสร้างผิวที่มัน fake ขึ้นมาสำหรับ caster ให้มันดูเนียนให้มันดูกลมกลืนให้มันดูสว่างขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้ากล้องกดลงด้านล่างนิดนึงจะมีตัวกล้องและจอให้ caster ดู ในการแข่งขันอยู่นะครับผมซึ่งถามว่าเอ้ยทำไมสตูดิโอจำเป็นจะต้องแยกห้อง caster ออกจากห้อง production ด้วยหลายๆที่นะจะเอารวมกันแต่ว่าอีกหลายๆที่เช่นเดียวกันก็จะเอาแยกกันให้เป็นสัดส่วนไปเลยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะมาที่คอมและเครื่องที่ควบคุมเกี่ยวกับจอภาพของ caster นะตัวเนี้ยจะควบคุมแล้วส่งสัญญาณภาพเนี่ยลงไปชั้นล่างนะครับผมก็จะส่งผ่านวงแลนกันนะสำหรับวงแลนขออนุญาตถอดแหวนหายใจไม่ทันก็จะส่งผ่านวงแลนกันลงไปข้างล่างนะครับผมโดยที่นั่นแหละใช้วงแลนเดียวกันนะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวมิกเซอร์นะครับผมซึ่งมิกเซอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นของชมรมเราด้วยนะครับซึ่งพี่โบก็ถอยมาจริงๆมันก็เป็นของพี่โบแล้วก็ของชมรมเราอีกทีหนึ่งซึ่งพี่บอสเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำให้หามาได้นะพี่บอสกับพี่โบอันนี้ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับผมส่วนคอมตัวนี้ก็มีหน้าที่อย่างที่ผมบอกครับส่งสัญญาณภาพลงไปด้านล่างอันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับห้องใน caster นะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเป็น caster บอกได้เลยว่าจริงๆทางชมรมเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มาใช้ที่นี่บ่อยนักเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเป็นปัจจัยด้วยเรื่องเงินเองก็ตามหรือว่าเรื่องระยะทางหรือความสะดวกในณเวลาที่มันเป็นโควิด -19 ตอนนี้อยู่นะครับผมยังไงซะก็ค่อยเป็นค่อยไปกันเนาะแต่ว่าพี่มาถ่ายให้วันนี้ก็หวังจะให้น้องๆได้เห็นภาพบรรยากาศในการทำงานของสลัมที่นี่แต่จริงๆไม่ใช่สลัมนะจริงๆสำหรับสตูดิโอ caster เองเนี่ยสตูดิโอของ Vector Production เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีระเบียบและสะอาดพอสมควรอันนี้ต้องให้เครดิตพี่ๆในสตูดิโอนี้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะเกี่ยวกับห้อง production แล้วก็ห้องของ caster นะครับผมก็เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะทั้งหมดในการจัดรายการการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ e-sport เนี่ยค่อนข้างมีหลากหลายและอย่างที่บอกอันนี้เป็นเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นเองมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยน้องจะดูคลิปนี้แล้วเห็นภาพหรือว่าเข้าใจเลยดังนั้นถ้าน้องคนไหนอยากทำจริงๆแต่ไม่เห็นภาพและไม่รู้ว่าจะทำยังไงพี่นะพี่นุกนะครับผมในฐานะที่เป็นรองประธานเนี่ยจะพยายามเข้าสิงอยู่ใน Discord ของชมรมให้บ่อยมากขึ้นแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่มีคำถามหรืออยากจะมาทำงานจริงๆแนะนำให้เข้ามาคุยกับพี่บ่อยๆเพราะบางทีพี่เล่นเกมไปเนี่ยน้องเข้ามาคุยได้เลยน้องแจมได้ทุกเรื่องน้องสามารถเข้ามาชวนพี่เล่นเกมหรือว่าชวนถามเรื่องงานเกี่ยวกับวงการ e-sport ได้แทบจะทุกคนเลยที่อยู่ใน Discord นะครับผมยังไงซะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะร่วมงานกับน้องๆทุกคนนะนะครับผมแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับผมอย่างที่พี่เคยเน้นย้ำไปในงาน Intro to BU Online นะครับผมสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญและเป็นคีย์หลักในการทำงานก็คือความตรงต่อเวลาแล้วก็รู้ภาระหน้าที่ของตัวเองนะครับผมตอนนี้ไอ้
พี่พูดอะไรนะ
ก็ขอโทษไงวันนี้พี่ไปรับเราสาย1 ชั่วโมงเองอะก็พี่ตั้งนาฬิกาให้มันเป็น AM แต่มันเป็น PM นะครับผมก็อย่าทำผิดพลาดแบบพี่นะพี่หวังว่าน้องๆจะทำได้ดีกว่าพี่นะครับผมก็สำหรับวันนี้พี่ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจบด้วย footage การทำงานจริงกันเลยสำหรับวันนี้สำหรับพี่นุ๊กสเก็ตฟินลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจริงๆแล้วที่พี่บิวไม่มาวันนี้เพราะว่าพี่บิวเขาไปทะเล ขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบาย ทีมนอยอีสปอร์ตฮะ
ครับผม
คือแกรู้ว่ามังกรตัวนี้ไม่อยากจะให้ทางด้านของเรเดียนไปแน่ๆฮะก็พยายามโซนเอาไว้
ครับ
โอ้แคทไทครับจังหวะนี้บอกได้เลยว่าสำหรับทางด้านของตัวแคทไทเองแต่นี่ฮะมีประเด็นกันบริเวณตรงนี้ฮะพี่นอยพยายามข่มเหงทางด้านของราคานะ
แล้วเหมือนจะเปิดไปที่มังกรแล้วหรือเปล่ายังครับแล้วถอยลงมาก่อนตรงนี้ยังไงเหมือนจะโดนอ้อมหลังหรือเปล่านอยอีสปอร์ตโดน knock up ไปหนึ่งทีและชอนไปที่เอสเรียลตรงนี้หายไปก่อนเลยครับเพื่อที่จะพยายาม save และกลางวงตรงนั้นยังไง ซอสกาซาโนโดน damage ไปหนักครับแต่ยังหนีออกมาได้อยู่
ใช่ฮะโอ้โห แกคือแกพยายามโอ้เล่นชามไปไม่โดนนะจังหวะนี้
จัดและโนเอลครับตีป้อมฟรีอีกแล้วครับไม่หยุดครับตีป้อมและ